ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปะเมวเลยนะครับผม ก็ผมกับผามาเล่นเกมอันเมียนางสาวทำไปงัดทางงัดครับผม โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 6,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับค่ายใหญ่ค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายเฮง168และ8นะครับผมนะค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ฝากถอนไว้นะครับมา เบียดลอยนักไปนะครับเบียด80ป่ะไป ปั่นไว้ก่อนพี่น้องไงตามสูตรตามสูตร มาเมียนางเสาถุม <laughs> เสียงเสาทำ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปน้องไงมันปั่นไปครับผมงงงแงกมอกมอกแมกแมก ซอกมอกแซกแมกเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับ ตึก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 ว่ายังไงตึกตึกอะตึกตึกอะตึกตึกอะ โอ้ยเอาอย่างได้ลุ้นตัวอยู่พี่น้องเลย มีออร่าไหมนะครับจังหวะนี้ ออร่าออร่าอยู่ไสโอ้ยออร่ากับบุมี ไปเลยครับผมปันมอกมอกแมกแมกนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องรุ่นอีกแล้วครับผมค่ายนี้ก็ไม่ได้มาเล่นดูเติบได้เฮง1688เนี่ย โอ้บุมาอีก มาเล่นตัวเทนอมาเล่นตัวเทนอมาเล่นตัวเทนอ ซื้อโบนัสเท่าไหร่วะ 4,000 วะพี่น้องเลย ไปใส่เลยสนะปั้นเขายากไรเว้ย ใส่เลยครับผม ใจให้เว้ย มาเสียบเสียบดูบัตรที่เนี่ย พอได้คามาบ่ เสียบเสียบดูเสียบเสียบดู <laughs> แตกแบบเสียบเสียบโอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ย สวย ไหลมาทีมา โอ้ สวยครับ ไหลไม่เลยโอเคหน้าเขียวสวย ไหวเกิดไหลต่อเนื่อง เฮ้ยหน้าฟ้าสวย โอเคยังหน่อยก็ได้ทุนขึ้นแล้วล่ะครับผม แตก กลับข้าวครับกลับข้าวไปหนึ่งทีอ่ะ มาดีมาดีแล้วมาดีแล้วสาวทำ ยังกับสาวทำ <laughs> ฟังเสียงหลุด ไป <coughs> โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมมาได้ไป 7,000 นะครับอ่ะโอเคได้อยู่ครับผมพอได้ค่ากาแฟพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าได้การในงานอยู่ซื้อซ้ำอีกด้วยไปอีกฮะเบียดร้อยเนี่ย นักๆเน้นๆนี่ข่อยนี่นะ สาวถ้ำแบบติ่มเคียงนี่แหมติ่มเคียงนี่แหม สวย ฟ้าอุ้ยเอ้ยหน้าฟ้าช่องสอง หน้าฟ้าช่องสองหน้าฟ้าหน้าฟ้าช่องสองกันไปก็สิครับผมหมาละบังไงครับผมนี่แหละครับผมบังแตกลั่นบ้านนะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับผมกับข้าวครับกับข้าวไปหนึ่งที เอ้ยนี่แม่บังกันสี่แม่น้อย ที่เหลือนี่กำไรนี่เราละบังสีฟ้าเต็มเชียงเลยครับผมบังหันเนี่ย มันจะเหลือหมีเนาะมันจะเหลือหมีอะไรอีกทำมาแบบนี้ เฮ้ยเอาแบบนี้กันนาเขียวอีกก็ไอ้ก็สิกระโผมอีก10,000พี่น้องเอ้ยบังแตกว่าแล้วกันเรียบร้อยนะครับบังเสียบๆเข้ามาอีกแล้วครับผม กับข้าวครับกับข้าวไปอีกหนึ่งที มา 24,240เท่าเอ้ย250เท่าไปแล้ว ขอจาก300-400เท่าได้บ่จาก300-400เท่าได้บ่มาสูงมาดีแล้วเมียเคนึง ตัวคูณก็ได้แล้วนะครับจังหวะนี้เหลือแต่จะแตกโหนดแตกหนักแตกบึ้มบัม บึ้มบัมสวย ไหลหน้าเขียวต่อครับผมสวย ไหลมาเทียมา โอ้ยก็บ่ไปตัวไอ้นี่เนาะอ่ะ พอได้คากับเกียมพี่น้อง <laughs> หนึ่งสเปนสุดท้ายว่าไงเอา สวย 27,000นะครับ275เท่าเต็มเครื่องครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ได้กำไรพอสมควรกับเสาแล้วกันเนาะเอาผู้ใดอยากลองเบิกนะครับสำหรับค่ายเฮง1688นะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับก็เป็นค่ายใหญ่ฝากถอนไว้นะครับไปหาเหรียญแนวใหม่กันครับพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายขามุย